อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว แก่มาก
วันนี้วินพามากินร้านอาหารค่ะ วินบอกเซอร์ไพรส์ดูกันว่าเราจะได้กินอะไร ตอนนั้นงงมากว่านี่คืออะไรนะบอกก่อนว่าเราไม่เคยกินโอมากาเสะมาก่อน
ต้อง
อันนี้คือแบบงงมากว่ามาทำอะไรที่นี่นะคะ
ฉัน
ต่อไปเป็นปลาหมึก เอิ่มเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างแล้วคือฉันกินไปคำเดียวงับหิวหิว วินบอกว่ากินคำเดียวเลยเหรอ ใช่ฉันหิวค่ะ หิวค่ะ ตอนนั้นก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่า เฮ้ย โอมากาเสะนี่ว่า เออ ถ่ายสักหน่อย เอ้ย ดึงดึงเอ้ย น่ารักมากบอกให้ฉันทำอะไร
เขา
ฉันก็ทำตาม ฉันกินสาหร่ายซึ่ง เอ่อ ตอนนั้นก็คือไม่ได้ฟังอะไรเยอะขนาดนั้น เพราะว่า เพราะว่างงค่ะ งงดูหน้า เอิ่ม อร่อย เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะไม่มีสาระความรู้ใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าสาหร่าย เอ่อ จะทำให้อะไรนะ อายุมั่นขวัญยืน คนที่สนุกที่สุดก็คือวินนะคะ เพราะว่าเขามีความรู้เขาเป็นเชฟนะคะ คุณวินเนี่ย และส่วนดิฉันเป็นนักชิมที่ไม่มีความรู้ แต่ก็รู้แค่ว่า อร่อย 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 แล้วก็อร่อยค่ะ อันนี้ดิฉันชอบมาก ถึงเสียงจะดูประชดแต่จริงๆ คือชอบมาก คือ คือชอบอะ อร่อยอะ เอออยากกินอีกอะ <laughs> ดูคลิปแล้วแบบ อืม หวานซึ้ง เฮ้ย อยากกินอีก เมื่อกี้ก็ไม่รู้ตัดวิดีโอสลับกันหรือเปล่านะคะ เธอฮะ ฉันฮะ เธอบอกอร่อย ฉันอร่อยกว่า ชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟ อะไรก่อนดิฉัน อยากเป็นเด็ก Gen Z ซึ่งดิฉันก็เป็นเด็ก Gen Z อร่อยอะทุกคน คือเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยว สามารถดูในเมนูเขาได้เลยนะครับทุกคน ส่วนอีฉันนั้นมีความสุขมาก อันนี้เขาโรยเป็นผงทรัฟเฟิลหรืออะไรสักอย่าง แต่อีฉันคือไม่ชอบกินทรัฟเฟิลดูกันว่าเป็นไง
มา
เสียงกรอบมาก อันนี้เป็นแบบรสชาติที่แปลกใหม่มากค่ะทุกคน
คือเป็นวิปครีมอะ
เออ แล้วแบบข้างล่างเป็นไข่ตุ๋นนะคะทุกคน นี่คุณวิน เนี่ยเห็นไหม ไข่ตุ๋นที่จริงใจ ใดๆคือมือสั่นมาก <laughs> โอ้โห
สวยอะถ่ายรูปให้หน่อย
สวยมากทุกคน อื้อหือคำเบลเลอร์เลย อิ่ม แค่นี้ก็เริ่มอิ่มแล้วค่ะ กากเพชรสวยมาก มาแล้ว สีสวยมาก ทรัฟเฟิล เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าแบบรู้สึกไม่ชอบกินทรัฟเฟิล แต่เรากินทรัฟเฟิลสดได้ทุกคน คือแบบ Amazing มาก พอตอนแรกฉันบอกว่าไม่เอาทรัฟเฟิลค่ะ
อันนี้คือกินง่าย
แล้วพี่เชฟก็คือน่ารักมากแซวว่าแบบกับเห็ดฟางอันไหนอร่อยกว่ากันจ๊ะ ชื่อเห็ดฟางปะวะหมดค่ะ
อร่อย
ตอนนี้พี่ทำอะไรมาหนูก็อร่อยหมดค่ะ โอ้โห รอยยิ้มนี้ อืมตื่นเต้น ตื่นเต้นได้กินอูนิกับคาเวียร์ครั้งแรก คือมีแต่คำว่าครั้งแรกเต็มไปหมด เพราะว่าอีฉันวันๆกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ เป็นคลิปวันเกิดที่อีฉันยิ้มแบบหัวเราะแบบมีความสุขมาก คืออาหารอร่อย คือมีความสุข happy แล้ววันนี้คือแบบลงตัวมากเป็นเสือยิ้มยากยกเว้นตอนที่อาหารอร่อยเข้าปากอีฉันจะยิ้มแบบมีความสุขนะคะ
เพราะอีฉัน
แล้วคือแบบ อุ๊ยทุกคนคือตอนนั้นน่ะแบบ เฮ้ย เฮ้ยมีคลิปที่เอ่อวินตักแยกให้นะ
จริงๆ
ก็คือแบบโคตรอร่อย อร่อยมาก ชอบคาเวียร์
ชอบอูนิด้วยค่ะ
นี่เป็นไงฉันเป็นแบบสาวติดแกรมนะ ก็ต้องแบบชอบอะไรแกรมๆ อันนี้เป็นปลาไหลอะไรสักอย่าง คือ คือนี่เป็นสายปลาไหลอยู่แล้ว คือนี่เป็นคนที่ชอบกินปลาไหลญี่ปุ่นอยู่แล้วอะแน่นอนคำนี้ก็คืออร่อย อร่อยมาก เออกล้องไม่โฟกัสอีก บ้าจริงคลิปนี้แบบมีแต่คำว่าอร่อยนะคะ แต่ก็แบบไม่ได้มีสาระความรู้อะไรมาก หุยอันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก คือตอนนี้ผ่านไปประมาณ ห้า ชั่วโมงแล้วที่กินก็คือแบบยังจำรสชาตินี้ได้เลยอะเป็นแบบน้ำซุปปลาปลาแล้วก็แบบมีส้มยูสุคือ เฮ้ยมันแบบลงตัวมาก คืออร่อยมาก คือยังจำแบบรสชาตินี้ได้เว้ยอยากกินอีก อันนี้คืออิ่มมาก อิ่มมากอุ๊ย อุ๊ยอะไร อุ๊ยเซอร์ไพรส์อุ๊ย มีเซอร์ไพรส์จากทางร้าน อุ๊ย ดูอีฉันสิ อุ๊ย ดูแววตาอีฉันสิ อุ๊ย ดีใจมาก อุ๊ย แบบขอบคุณนะคะ คือดีใจจริงๆ เฮ้ย Happy Birthday คือน่ารักมากอะ คือแบบไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์ ไม่คิดว่าวินจะทำเซอร์ไพรส์ คือแต่ก็วินเขาเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์นะคะ อันนี้คือพี่ข้างๆน่ารักมาก เขาบอกว่าเออเดี๋ยวถ่ายรูปแบบให้เอาไหม แต่ฉันก็ลืมแบบว่าเออพี่คะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปคืนให้ไหมคะอะไรอย่างงี้ อันนี้คือขนมปังทางร้านทำเอง เหมือนสกุชชี่มากทุกคนดู น่ารัก อืม ดูมีความสุขมาก ขอบคุณนะคะ คนที่ฟังจบมีคนฟังจบด้วยเหรอ <laughs>